ฝ่ายการเมืองผมเรียนเลยว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยผมดำเนินการแน่นอนโดยเฉพาะ พรรคก้าวไกล
เรายังยืนยัน ว่าไม่มีเหตุอันใดเลยที่มันจะเข้าข่าย การยุบพรรคได้ ไม่กังวลแต่ก็ไม่ประมาทครับทุกอย่างเตรียมพร้อมนะครับ
แม้แกนนำพรรคก้าวไกลจะปฏิเสธความกังวล แต่ก็ยอมรับว่าประมาทไม่ได้กับคดียุบพรรค เพราะทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดว่า สามแกนนำกลุ่มราษฎร อานนท์ รุ้ง ไม้ มีพฤติการและเจตนาล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้ร้องหรือนายณัฐพรโตประยูรออกมาจี้กกต.ให้นำคำวินิจฉัยของศาลไปประกอบการพิจารณาคำร้องยุบพรรคที่ยื่นไว้เมื่อต้นปีด้วย ตามคำร้องกล่าวหาพรรคก้าวไกลให้การสนับสนุนทางการเงินและใช้สิทธิสสประกันตัวผู้ต้องหา ขณะที่แกนนำพรรคก้าวไกลมั่นใจในวิถีทางที่พรรคดำเนินการ ไม่มีเหตุแห่งการกระทำที่จะนำไปสู่การยุบพรรคได้ โดยเชื่อว่าการใช้สิทธิสสประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือกรณีสสไปร่วมสังเกตการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มราษฎร หรือแม้แต่ล่าสุดที่ยังคงยืนยันการเสนอแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น เป็นการใช้สิทธิที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการนำคำวินิจฉัยไปกล่าวหาโจมตีทางการเมืองด้วยเจตนาที่จะทำลายล้างพรรคก้าวไกลชอบด้วยกฎหมายและความเป็นธรรมทางการเมืองหรือไม่
เมื่อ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 มีคำพิพากษานี้มาแล้วเนี่ย กกต.ไม่มีทางเลี่ยงอย่างอื่นเลย ต้องยื่นตามมาตราเก้าสิบสองเพราะสนับสนุนสนับสนุนไงสนับสนุนทั้งเงินสนับสนุนทั้งไปประกันตัว ไปร่วมชุมนุม นี่ถือเป็นความผิดชัดแจ้งครับ
ข้อกล่าวหาเหล่านั้นนะครับเป็นการกล่าวหาเท็จ และมีเจตนาที่จะ ทำลายล้างพวกเราในทางการเมือง นะครับไม่เข้าเหตุ ในการยุบพรรค เราต้อง ไม่อนุญาตให้การยุบพรรคด้วยเหตุจูงใจทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ นะครับ เพราะว่าถ้า กระบวนการยุติธรรมหรือกลไกทางการเมืองแบบนี้เนี่ยยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมคิดว่าจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ในอนาคตสำหรับสังคมไทย
สำหรับข้อกล่าวหายุบพรรคก้าวไกลสองคำร้องที่อยู่ในมือกกต.คือคำร้องของณัฐพรโตประยูรและเรืองไกรลีกิจวัฒนะ แม้จะเป็นคนละบริบทแห่งการกระทำแต่เป็นข้อกฎหมายที่ถูกอ้างอิงถึงตรงกัน คือการกระทำผิดกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา สี่สิบห้า ห้ามพรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งสนับสนุนผู้กระทำการก่อกวนคุกคามความสงบ และสืบเนื่องถึงมาตรา เก้าสิบสอง ด้วยข้อบัญญัติว่าหากกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคนั้นได้ คำร้องของนายเรืองไกรอ้างถึงสสพรรคก้าวไกลอภิปรายงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการรายจ่ายส่วนราชการในพระองค์โดยมีการเผยแพร่เอกสารและโพสต์ข้อความที่อาจเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมาย ส่วนคำร้องของณัฐพรอ้างถึงสสก้าวไกลสนับสนุนการเงินแก่ผู้ถูกศาลชี้ว่าชุมนุมเรียกร้องเพื่อล้มล้างการปกครองและการเข้าร่วมสังเกตการชุมนุมพร้อมใช้เอกสิทธิ์สสประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในขณะที่กกต.ยืนยันที่จะรวบรวมคำวินิจฉัยเพื่อประกอบพิจารณาคำร้องแล้วก็เรียกให้สสที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาเข้าชี้แจงข้อเท็จจริง โดยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ชี้ถึงทิศทางการเมืองนับจากนี้จะเป็นซีรีส์ความขัดแย้งที่ไม่สามารถหาทางออกได้ด้วยวิธีสันติหรือสมานฉันท์ ก่อนจะเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายทุกองค์กรเครือข่ายให้ดำเนินการตามคำวินิจฉัยอย่างรอบด้านเพราะเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสะกิดระเบิดเวลาลูกนี้พร้อมแสดงแสนยานุภาพทำลายล้างแล้ว ยนีไหว้ครูข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน